ทำไมเราถึงไม่ควรไปพูดถึงมือที่สามถึงแม้ว่าเจ้าตัวค่ะเขาจะไม่ได้ยินเพราะมันเป็นการสะสมพลังงานความเกลียดชังความแค้นเข้าไปในจิตใต้สำนึกในตัวเราอะค่ะและพลังงานเหล่านี้ถ้าเราไปสะสมมันมากๆทั้งความคิดทั้งการพูดถึงนะคะมันก็จะทำให้ตัวเราอะถูกด้อยค่าลงไปอะค่ะรู้สึกไม่ดีกับตัวเองรู้สึกการเปรียบเทียบนะคะซึ่งสิ่งเหล่านี้ไม่ได้ช่วยทำให้ชีวิตของคุณนะดีขึ้นมาได้เลยแล้วก็ไม่ได้ทำให้อะไรอะไรที่มันแย่อยู่ตอนนี้ค่ะมันดีขึ้นมาได้คนที่แก้ไขปัญหาชีวิตเก่งคือคนที่ไม่จมกับความคิดแย่ๆนานแล้วก็ย้ายความคิดเร็วย้ายความคิดไวเช่นพอเราอะจะคิดลบคิดลบนะแล้วเราก็รีบเหวี่ยงกลับเลยไม่เอาไม่คิดกลับไปโฟกัสนะคะถึงเป้าหมายที่คุณอยากไปที่คุณอยากดีอยากประสบความสำเร็จอยากให้เขากลับมารักเรานะคะคุณทำแบบนี้ทุกครั้งพอจะลบย้ายพอจะลบย้ายสิ่งเหล่านี้จะเป็นการกระตุ้นทำให้คุณนะเกิดสภาวะความรู้สึกดีกับตัวคุณเองเพราะการที่เราชอบพูดถึงมือที่สามหรือบางทีเราเอาเรื่องมือที่สามไปนินทาไปพูดถึงในทางไม่ดีทั้งกับคนในครอบครัวเราหรือกับใครก็ไม่รู้สิ่งเหล่านั้นนะคะมันคือการสะสมพลังงานไม่ดีในตัวเรา นะคะแล้วก็ฝังเรื่องไม่ดีค่ะให้กับชีวิตตัวเราเพราะจิตใต้สำนึกของเราเขาเหมือนเด็กค่ะเขาไม่รู้เขาแยกไม่ได้ว่าเรื่องไหนจริงไม่จริงเรื่องไหนดีหรือเลวเขารับหมดเต็มๆฉะนั้นพอเขารับไปเนี่ยมันกลายเป็นว่าเขาอะไปดึงดูดพลังงานนะคะปล่อยคลื่นพลังงานออกไปไปดึงดูดสถานการณ์ที่มันใกล้เคียงค่ะให้เข้ามาอีกทำให้มันเกิดคำที่ว่าผีซ้ำด้ามพลอยตกกระไดซวยซ้ำแล้วซ้ำเล่ามันเกิดจากการที่เราไม่มีวินัยทางคำพูดแล้วก็ไม่มีวินัยทางความคิดในตัวเราเองอะชอบพูดแต่เรื่องไม่ดีอะแค้นก็ไปพูดนะคะไปพ่นไปบ่นระบายแบบนี้คือไม่ดีกับตัวเองแล้วก็ไม่ดีกับใครด้วยค่ะการที่คุณนะจะเลิกแล้วก็ล้างความคิดที่ไม่ดีอะค่ะความรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจการเปรียบเทียบตัวเองกับมือที่3หรือว่าแค้นโกรธแค้นกับมือที่3ได้เกิดจากการที่คุณจะต้องนั่งสมาธิและควบคู่การโปรแกรมจิตตัวเองอะค่ะการโปรแกรมจิตตัวเองคือการพูดดีๆกับตัวเองซ้ำๆค่ะอวยพรตัวเราเองค่ะบอกรักให้คุณค่าตัวเราเองสิ่งนี้อย่างที่บอกน้องจิตใต้สำนึกที่เหมือนเด็กเนี่ยเขาก็จะดูดพลังงานนี้เข้าไปถึงแม้วันนี้ค่ะคุณจะหงอยเหงาซึมเศร้าหดหู่ใจอะค่ะแต่ว่าเวลาที่คุณทำอะไรซ้ำๆติดต่อกันเป็นเวลานานๆนะคะเรื่องนั้นจะขยายผลในแนวทางที่ดีขึ้นยิ่งถ้าคุณนะได้นั่งสมาธิคุณจะเหนือกว่าอีกฝ่ายทันทีและก็เหนือกว่าคู่ชีวิตของคุณด้วยเพราะอะไรคะเพราะว่าจิตคุณนิ่งมากพอเวลาเขาจะมาทะเลาะกับคุณหรือบางทีเขาเผลอไปทำอะไรที่คุณไม่ชอบเนี่ยคุณก็จะไม่ปรีแตกไม่โมโหง่ายๆไม่เหวี่ยงง่ายเพราะคุณสามารถควบคุมลมหายใจคือเวลาเรานั่งสมาธิมันจะเกิดจากการที่เรา ควบคุมลมหายใจเป็นนะคะ โดยเฉพาะการฝึกนั่งสมาธิแบบ 488 หายใจเข้า 4 นับ 1 2 3 4 นะก็อั้นไว้ค่ะ 1 2 3 4 นับไปจนถึง 8 กลั้นไปถึง 8 แล้วก็หายใจออกขมิบทีละนิดทีละนิดทีละนิดนับ1ถึง8นะคะ สิ่งเหล่านี้จะทำให้คุณมีสติ อดทนอดกลั้นเก่งนะคะ แล้วก็หายใจได้ช้า พอคนเราเนี่ยหายใจถูกต้อง หายใจช้าเป็นเนี่ย กว่าคุณจะโกรธอีกทีค่ะ คุณก็ลืมไปแล้วว่าคุณจะโกรธอะไร และเนี่ยค่ะคือการควบคุมพลังงานด้านลบนะคะ จากการที่คุณแค้นฝังใจอะค่ะ วิธีนี้ต้องทำอย่างมีวินัยทำอย่างสม่ำเสมอ โดยเฉพาะนะคะ หลังจากที่เราตื่นนอนนะคะ จะทำให้ชีวิตคุณนะคะ มีแต่เรื่องดีๆเข้ามาอย่างไม่มีเหตุผล ครูอ้อขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ ที่กำลังเจอปัญหานี้ค่ะ